ชาลีมีหิวไหมคะ
หิวทุกคนหิว แต่ว่าหมูกระทะ
กินอะไร
We กินอะไร
คือ
กินได้ไหม
อะไรนะ
กินได้ไหม
กินอะไรอ่ะ Don't have food ต้อง
กระ
order
โอ้ยได้ อยู่กินอยากกินอะไรคะ
ละลายหมูกระทะ
จริงเหรอ
โอเคหมูกระทะ
บริ
You want to
เบื่อแล้ว <laughs> เบื่อหมูกระทะเบื่อหมูกระทะ
เบื่อ เบื่อหมูกระทะ and
จริงๆบัว
we กิน
now
เบื่อหมูกระทะ
ไม่บัวไม่บัว forever
ไม่งั้นต้อง noodle เนี่ยต้อง
พี่ชาลี want noodle?
ชาลีโค้ด เนี่ยไง not good เนี่ยอันนี้ not good เนี่ยเห็นไหม not good เนี่ย เห็นไหม
잠깐만.
아니 진짜 뭐 시킬까?
아니, พี่ชาลีทำไม
เหลืออยู่หนึ่งชุดแต่ว่า ไม่รู้จะ ละลายไหวไหม
아니 왜 배가 고픈 거야? 길이가
เพกูบียาอีจังอ่ะอีโคเคียจกโกจงนี่
อยากกินหมูกระทะ
อันนี้คนเรียกไฟ โอเค
ตู้เย็น
ไม่ภาษาคนเรีย
냉장고
เน่งจัง โกจังเน่ง
오 고장 냉
โกงจังเน่ง
อยากกินไก่ตอกตอก KFC
น้องสามจะหนีกลับบ้านแล้วนะครับ พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ทำอะไรบ้าง
괜찮다.
อื้อหือสวยชายเย็นสวยที่สุดชายเย็น
ไม่ เอาน่ากลัวมาก
น่ารักที่สุด
ไม่เอาน่ากลัวมากน่ากลัวมากไม่ได้
ทำไมยังงง
ต้อง แบบ
เมทันชี
ฮาจองเวลี่ตลก เรือเหล็กฮาจองตลกมากฟันนี่มากเดี๋ยวก่อนเรากลับเราลองแวะเข้าฟังดู
จริงๆ
ตลกตลกตลก
ตลกตลก
본촌이랑 그럼 또 뭐 먹지?
온천ได้ไหม
หิวอ่ะหิวไหม หิว มันชอนไม่เบื่อเย
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อไม่เบื่อก็อี
And
spicy มากๆ and
spicy มาก
spicy มาก
Spicy 치킨
ๆ โอเคพี่ชาลี spicy มากๆ
ๆแล้วก็ now open
응? 응,
now what time
오픈 오픈.
12:30 a.m.
근데 어떻게 시켜야 되는지 나 모 르네.
จะอยู่กินหรอ
내가 시켜줄게.
โอเค
이거 라바래. 라이브 하고 있어.
สวัสดีค่ะ.